สวัสดีผู้ฟังที่รัก วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง กับนิยายเสียงช่อง นิยายเสียงกับณเสียงฝน ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และฝากกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดนิยายและเรื่องสั้นอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ เรื่องสั้นจบในตอน คู่กัด จอมพลกับนภาเป็นสามีภรรยากันมาเกือบสิบสี่ปี แรกๆ พวกเขาก็รักกันดี ไม่เคยมีเรื่องให้ต้องคิดมาก แต่พอหลายปีผ่านไป ความเคยชินของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็เริ่มทำให้เกิดอาการถกเถียงกันไปมาอยู่เป็นนิจ ขับช้าๆหน่อยสิคุณ นภาบ่น ตอนทั้งสองอยู่ในรถ กำลังมุ่งหน้าไปตลาดเพื่อซื้อข้าวของเครื่องใช้รายสัปดาห์เหมือนอย่างที่ทำทุกอาทิตย์ รถเยอะๆแบบนี้ ขับช้าเกิน เดี๋ยวก็โดนรถคันหลังบีบแตรไล่อีก จอมพลพูดเรื่อยๆ นภายิ้มเยาะ พลางพ่นลมออกจมูก ฮะ ฉันก็ลืมไปว่าคุณมันรู้ดีที่สุดในโลก ทำอะไรไม่เคยผิดหรอก เธอพูดน้ำเสียงถากถาง จอมพลมองเมียแบบละเหี่ยใจ เม้มปากหยุดตัวเองไม่ให้ต่อปากต่อคำให้เสียเวลา พลางนึกว่าทำไมทุกอย่างที่เขาพูดและทำ จะต้องเป็นเหตุให้พวกเขาทั้งสอง ต้องเถียงกันไม่หยุดแบบนี้ ระหว่างทางอ่ะ เดี๋ยวหยุดร้านเซเว่นให้ด้วยนะ ฉันจะซื้อกาแฟ นภาเปรย กาแฟที่ตลาดเลยก็มีไหม ทำไมต้องแวะเซเว่นด้วยอ่ะ เสียเวลาเปล่าๆ จอมพลพูดไปตามที่คิด นภาชอบกินกาแฟเย็น แล้วไอ้กาแฟเย็นกาแฟชงนี่ มันก็มีอยู่ทั่วไปทุกที่ ไหนๆก็จะไปซื้อของที่ตลาดอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องลำบากหาที่จอดหน้าเซเว่นใกล้ตลาดเลย กาแฟเซเว่นอร่อยกว่า ฉันชอบของฉันแบบนั้นน่ะ แล้วนี่ถ้าไปถึงตลาดแล้วร้านกาแฟไม่มาขายอ่ะจะทำยังไง นภาเถียง ก็ถ้าร้านที่ตลาดไม่มีขาย ก็ค่อยซื้อกาแฟที่เซเว่นตอนขากลับก็ได้มั้ง จอมพลตอบเรียบๆ แต่ถ้าไปเซเว่นตอนขากลับอ่ะ ร้านมันจะอยู่ฝั่งถนนตรงข้ามนะ แล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องขับข้ามถนนอีก นภาให้เหตุผล จอมพลถอนใจ พอถึงหน้าเซเว่นก็ชะลอรถจอด งั้นก็ซื้อโค้กให้กระป๋องนะ เขาพูด เมียเขาหันมองขมวดคิ้ว โค้กมันไม่ดี เดี๋ยวท้องก็อืดอีก คราวที่แล้วปวดท้องแทบแย่จำไม่ได้หรอคุณ น่า นานๆทีนะ ผมไม่ได้กินทุกวัน เขาพูดเบื่อๆ ไม่รู้ว่าบทสนทนาที่น่ารำคาญนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่กัน เมื่อก่อนผมกินทุกวันก็จริง แต่เดี๋ยวนี้คุณก็เห็น สองอาทิตย์กินทีอ่ะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ฉันว่าคุณน่าจะเลิกได้แล้วนะ นภาเหน็บ ซื้อโค้กให้กระป๋องหนึ่ง จอมพลย้ำเสียงนิ่ง เขารู้สึกได้ถึงสายตาเขียวปัดของนภา แต่ไม่ได้สนใจจะหันไปมอง เพราะชินชาเสียแล้วกับนิสัยแบบนี้ของเมีย นภากระฟัดกระเฟียดลงจากรถ ก่อนกระแทกประตูปิดดังปัง จอมพลหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบเพื่อสงบสติอารมณ์ เขารู้สึกว่าชีวิตคู่ไม่แฟร์เลย จากประสบการณ์แล้ว ฝ่ายหญิงมักจะเป็นฝ่ายงอนตุ๊บป่อง คาดหวังให้ฝ่ายชายต้องง้อ ไม่ว่าใครจะเป็นคนผิดก็ตาม ดูอย่างครั้งนี้ นภาอยากซื้อกาแฟเย็นที่เซเว่น เขาก็แวะจอดรถให้ซื้อแล้ว แต่นภาก็ยังไม่วายแสดงท่าทีไม่พอใจ จอมพลกดเปิดหน้าต่าง เขารู้ว่านภาไม่ชอบกลิ่นบุหรี่ และจะบ่นเป็นหมีกินผึ้งทุกครั้งที่เขาสูบบุหรี่ในรถ แต่เขาไม่อยากเก็บมาคิดให้รำคาญใจในตอนนี้ ยังไงเสีย ถ้าไม่ใช่เรื่องสูบบุหรี่ นภาก็มีเรื่องหามาบ่นได้ตลอดเวลาอยู่ดี ถึงตอนนี้จะเป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้ว แต่อากาศวันนี้ก็ยังร้อนอบอ้าว จอมพลมองออกไปนอกหน้าต่าง พลางดูดควันบุหรี่เข้าปอดลึก ที่นี่อยู่ใกล้ตลาดสดนิดเดียว และมีผู้คนเดินกันพลุกพล่าน เขามองเห็นคู่หนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่เดินไปหยอกล้อกันไป พลางหัวเราะกิ๊กกักอย่างไม่เร่งรีบ ราวกับว่าโลกทั้งโลก มีเพียงเขาและเธอเพียงสองคนเท่านั้น จอมพลพ่นลมออกจมูก เฮ้อ รอก่อนเถอะไอ้หนุ่ม อีกไม่นานหรอก แกก็จะเป็นเหมือนข้านี่แหละ เขาพึมพำเบาๆ พลางนึกย้อนไปถึงวันวานที่แสนหวาน เขากับนภาเองก็เคยรักกันแบบนั้น เขารู้ว่านภาชอบอะไร และนภาเองก็รู้ว่าเขาชอบอะไร พวกเขาต่างเอาอกเอาใจ พวกเขาต่างเอาอกเอาใจ และเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ตอนนั้นรักยังหวาน ไม่ใช่เปรี้ยวเข็ดฟันเหมือนทุกวันนี้ นภาเคยเป็นคนใจสปอร์ต ไม่ว่าจอมพลอยากได้อะไร เธอก็หามาให้ทุกอย่างเพื่อเอาใจผัวรัก ต่างกันลิบลับกับทุกวันนี้ ส่วนจอมพลเองก็ชอบซื้อของขวัญให้นภา โดยเฉพาะเสื้อแขนยาว เขามักจะซื้อเสื้อแขนยาวสวยๆให้นภามีรักเสมอ เขารู้ว่านภาใส่เสื้อแขนยาวเป็นส่วนมาก เพราะเธอแพ้พิษมดคันไฟรุนแรง เธอเคยเล่าให้เขาฟังว่า สมัยยังเด็ก สมัยยังเด็ก นภาเคยถูกมดคันไฟกัด ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลแทบไม่ทัน โชคยังดีที่รอดชีวิตมาได้ ทุกวันนี้เพื่อเป็นการไม่ประมาท นภาจึงสวมเสื้อแขนยาวแทบจะตลอดเวลา จอมพลจำได้ว่า ตั้งแต่ได้ยินเรื่องอาการแพ้พิษมดคันไฟของนภา เขาเป็นกังวล และเป็นห่วงเมียรักเป็น และเป็นห่วงเมียรักเอามากๆ เขาเริ่มหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ พยายามทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้ปกป้องภรรยาของตนได้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ปกป้องภรรยาของตนได้ดียิ่งขึ้น จากข้อมูลที่เขาได้มา เขาได้รู้ว่า ภาวะภูมิแพ้รุนแรง เป็นปฏิกิริยาภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วร่างกาย และอาจมีความรุนแรงจนเป็นอันตรายถึงชีวิต มันเป็นอาการที่ระบบภูมิคุ้มกัน ปล่อยสารเคมีออกมามากจนทำให้เกิดอาการช็อกได้ ความดันโลหิตลดลงอย่างกระทันหัน และทางเดินหายใจตีบตันจนขัดขวางการหายใจ แต่ยิ่งนานเข้า ชีวิตแต่งงานของเขาก็ยิ่งน่ารำคาญ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือทำอะไร ก็ดูเหมือนนภาจะไม่พอใจไปเสียทุกอย่าง เสียงเปิดประตูรถ ดึงจอมพลออกจากภวังค์ นภากลับมาที่รถ พร้อมแก้วกาแฟเย็นใบโต แต่ไร้แววโค้กกระป๋องที่เขาขอให้เธอซื้อให้ ไหนโค้ก จอมพลถาม ก็บอกแล้วไงว่าควรจะเลิกกินโค้กได้แล้ว นภาตอบแบบไม่หันมามองเขาด้วยซ้ำ ว่าไงนะ นี่คุณไม่ได้ซื้อโค้กให้ผมจริงๆเหรอ จอมพลถามอย่างไม่เชื่อหู ไม่เกินไปหน่อยเหรอคุณ แค่โค้กกระป๋องเดียวก็ซื้อให้ไม่ได้เลยเหรอ มันจะอะไรกันนักหนา นภาอ้าปากค้าง หันมามองเขา ราวกับว่าเธอช็อกกับสิ่งที่ได้ยิน แค่โค้กกระป๋องเดียวก็ต้องขึ้นเสียงด้วยเหรอ ที่คุณสูบบุหรี่ในรถอ่ะ ฉันยังไม่ว่าอะไรเลยนะ จอมพลเอียงคอ แววตาเหมือนเพิ่งเข้าใจอะไรบางอย่าง อ๋อ อย่างงี้นี่เอง แสดงว่าตอนซื้อของในเซเว่น คุณเห็นผมสูบบุหรี่ เลยตัดสินใจไม่ซื้อโค้กเป็นการแก้เผ็ดผมสินะ ไม่ใช่สักหน่อย บอกแล้วไงว่ากินโค้กมากๆมันไม่ดี นภานั่งหลังตรงคอแข็ง ตามองไปข้างหน้าอย่างดื้อรั้น เออ ก็แปลกดี ที่ตัวเองกินกาแฟเย็นหวานๆได้ทุกวัน จนอ้วนเป็นตุ่มแบบเนี้ย อันนั้นกินได้ไม่ต้องเลิก นภาหันขวับ มองจอมพลอ้าปากค้างอย่างไม่เชื่อหู สีหน้าแสดงความเจ็บปวด ทำไมใจร้ายแบบนี้อ่ะ พูดไม่ดูตัวเองเลย คงหล่อมากเลยมั้ง นี่ถ้ารู้ว่าแต่งมาแล้วจะเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันตัดสินใจแต่งกับกฤษดีกว่า จอมพลกัดฟันกรอด เขาเข้าเกียร์แล้วออกรถ เธอกล้าดียังไงถึงพูดถึงไอ้กริดขึ้นมา รู้ทั้งรู้ว่าเขาเกลียดมันเข้าไส้ กริดเคยเป็นเพื่อนรักที่จอมพลไว้ใจ ตอนเขากับนภาเริ่มคบกันใหม่ๆ ทั้งเขา นภา และกริดเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก และไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ต่อมาไม่นาน เขาสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของทั้งกริดและนภาเปลี่ยนไป ราวกับว่าพวกเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง เขาคาดคั้นเอากับนภาว่าเกิดอะไรขึ้น และนภาสารภาพว่ากริดพยายามจีบเธอลับหลังจอมพลมาสักพักแล้ว และเธอเองตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองรักใครกันแน่ จอมพลหรือกริด จอมพลเสียใจและเสียความรู้สึกมากที่ทั้งกริดที่เป็นเพื่อนรัก และนภาคนรัก แอบคุยกันลับหลังเขา และด้วยความแค้นใจมากกว่าอะไรทั้งหมด จอมพลตัดสินใจขอนภาแต่งงาน และนภาตอบตกลง นภากล้าที่จะเอ่ยชื่อกริดต่อหน้าเขา แสดงว่าเธอกล้าที่จะเผชิญหน้ากับผลร้ายที่ตามมา วันนั้นทั้งวัน เขากับนภาไม่ได้คุยอะไรกันอีก ต่างคนต่างเงียบ แต่เป็นความเงียบที่แตกต่างกัน นภาเงียบแบบดื้อเงียบ ส่วนจอมพล เงียบราวกับกำลังครุ่นคิดถึงอะไรบางอย่าง ช่วงประมาณสองทุ่มคืนนั้น หลังกินมื้อค่ำ เขาบอกนภาว่าจะออกไปขับรถกินลมเล่นข้างนอก จะไปด้วยกันไหม เขาถาม นภาไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำ เพียงส่ายหน้าเชิดเชิดอย่างไม่ใส่ใจ จอมพลหยิบกุญแจรถ แล้วเดินออกจากบ้านไป คืนนั้น จอมพลกลับมาถึงบ้านแล้วตั้งใจจะนอนในห้องรับแขก ส่วนนภาพอถึงเวลานอนก็เดินฉิวเข้าห้องนอนไปอย่างไม่สนใจใยดีสามี จอมพลรู้อยู่แก่ใจว่าเธอจะทำตัวแบบนี้ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เขายิ้มมุมปาก นภาคิดว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ หนึ่ง เขายอมให้เธอได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องกริด สอง เมื่อตอนสองทุ่ม เขาไม่ได้ไปขับรถกินลมอย่างที่บอกนภา แต่ไปที่ป้ายรถเมล์ใต้ต้นฝรั่งใกล้บ้าน ที่ที่เขาเคยเห็นรังมดคันไฟ สาม ตอนนภาวุ่นทำกับข้าวมื้อเย็นในครัว เขาเดินเข้าไปในห้องนอน พร้อมแก้วกาแฟเย็นที่นภาวางทิ้งไว้บนโต๊ะในห้องรับแขก เขาเอามือจุ่มกาแฟเย็นที่หวานเอาเรื่องของเธอ ก่อนโรยเป็นหยดเล็กๆ ทั่วหมอนและที่นอนฝั่งนภา ก่อนเปิดถุงพลาสติก แล้วค่อยๆบรรจงโรยมดคันไฟลงบนเตียง ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ